ว้าว มาแล้ว เด็กน้อยมาแล้ว
เจ็บคอว่าซั่น
สามงานตีลูก
เจ็บคอตั้งแต่เมื่อเช้า
สามงาน
เอาไปงานไหนมา
อ่าเมื่อเช้าหนู
ทั้งงานแฮทั้งงานลำสิ่ง
จำก็บ่ได้
เมื่อเช้าหนูอืม
ติ
ล่าสุดจำบ่ได้แล้ว
<laughs> ไปหลายงานหลายตีสามงานตีมื้อนี้
เมื่อเช้าจำไม่ได้ค่ะ
แห่เช้าแห่บ่ายล่ะครับ มานี่
แฮบายแฮบายอยู่บ้านไม่ใช่
ว้าย อ๋อวันนี้วันเสาร์ อ่า แต่ว่างานเสาร์ลืมแล้ว
ฉันเลยดีเจเป็นวันงานไปเลยแล้ว
เออ
ได้เดี๋ยวไป
เป็นได
ไปกาฬสินธุ์จ้า
ศิลปินเนาะ ศิลปินดังเว้ยดังเมฟ
สิไหวติมื้อนี้
อะ
ไหวบ่มื้อนี้สามงานนี่
ไว้ค่ะ
ไป
ไหวก็ เสียงก็ไปแล้ว
ศิลปินดัง
เสียงออกเสียงท่อง
ศิลปินดัง
ป๊า ด
ดังไม่มี
เมื่อคืนแม่แอนยังสองงานเอง
หนูเจ็บคอตั้งแต่
หนูสามงานเลยเหรอ
หนูเจ็บคอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วทีนี้หนูว่าแต่มันกระหายน้ำเฉยๆกินน้ำไปเกือบหมดขวดแล้วมันก็ยัง
อ่า อ่า
ก็เลยแม่ก็เลยพาไปซื้อยา
อ่า
ที่เดิมนั่นแหละที่ป้าเหลืองพาหนูไปตรงนั้น
สุดยอดเลย สามงาน สู่ชีวิตค่ะ
บลบือหอน
อ๋อ วันนี้หนูมีมาลัยออนไลน์ด้วยนะลูก แม่ลืม เกือบไม่เป็นของแม่
เกือบเป็นเซต
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาแบงค์ให้ไปทำนะ
เกือบเป็นเซตตัวนี้
โอเคค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ โอนมาลัยออนไลน์มาให้ลูกสาว
ศิลปินดังเนาะดัง
อย่าปล่อยเสียงท่องเด้อมื้อนี้ สามงานน่ะ
โอ้นะ